งาม และด้วยพระมหากรุณาธิคุณ สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี เสด็จพระราชดำเนินทรงประกอบพิธีวางศิลาฤกษ์สร้างวัดปัญญานันทาราม เมื่อวันที่ 16 กุมภาพันธ์ 2538 เพื่อเป็นที่ระลึก 84 ปี แด่หลวงพ่อปัญญานันทะ และถวายเป็นพระราชกุศล ในวโรกาสที่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ทรงครองสิริราชสมบัติครบ 50 ปี วัดปัญญานันทาราม มีเจตนารมณ์ที่มุ่งมั่น ในการสร้างพระ สร้างคน สร้างเยาวชนของชาติ สร้างศาสนทายาทให้มีชีวิตอยู่ในโลกอย่างถูกต้อง เรียบง่าย ตามหลักคำสอนของพระพุทธศาสนา เพื่อไม่ให้ตกอยู่ในอำนาจวัตถุมากเกินไป หลายปีที่ผ่านมา ได้ดำเนินการฝึกอบรม โดยจัดผ่านโครงการต่างๆ เพื่อให้เหมาะแก่เพศ วัย และวิถีการดำเนินชีวิต สร้างพระดี มีความรอบรู้ตามพระธรรมวินัย ด้วยหลักไตรสิกขา มีความสามารถในการเผยแพร่ธรรมะ ฝึกฝนอบรมเยาวชน ได้เรียนรู้ชีวิต พัฒนาตนเอง เพื่อฝ่าวิกฤตสังคม คิดดี พูดดี ทำดี สู่สถานที่ดี คบคนดี เป็นลูกที่ดีของพ่อแม่ รับรู้และรู้เท่าทันการเปลี่ยนแปลง สามารถปรับตัวให้เข้ากับสภาวะ เพื่อความถูกต้องให้กับโลกและชีวิต ให้โอกาสกับทุกชีวิตที่จะมองตนเองออก บอกสอนตนเองได้ ใช้ตนเองเป็น และเน้นรักเพื่อนมนุษย์ก่อนตาย มีสติทุกขณะ อยู่ง่ายกินง่าย ถูกใจมนุษย์สิ้นสุดปัญหา ได้สัมผัสกับความสงบเย็น และบำเพ็ญตนเป็นประโยชน์ต่อสังคม ค้นหาตนเองให้เจอ ตอบตนเองให้ได้ว่าเกิดมาทำไม มีชีวิตอยู่เพื่ออะไร รู้ว่าสิ่งที่ดีที่สุดสำหรับชีวิตคืออะไร เพื่อพึงได้สิ่งที่ดีที่สุดที่มนุษย์ควรได้รับ
ข้าพเจ้าเป็นคนรักพระศาสนา บวชเข้ามาแล้วก็อุทิศชีวิตมอบถวายพระพุทธธรรมพระสงฆ์ตั้งแต่เริ่มต้น เพราะเมื่ออ่านพุทธประวัติแล้วชอบใจ ว่าพระพุทธเจ้าของเรานี่สมกับเป็นบรมครูอย่างแท้จริง เมื่อเราบวชเข้ามาแล้วก็ควรจะบวชกันจริงๆไม่ใช่บวชแบบเล่นๆไม่ใช่บวชรอเวลาพอได้ท่าก็ออกไปอย่างนั้นหาไม่ได้ ได้ตั้งจิตอธิษฐานว่าเกิดมาชาตินี้บวชมันสักชาติหนึ่ง ถ้าชาติหน้าจะเกิดอีกค่อยสึกมันสักชาติหนึ่ง แล้วสลับสับเปลี่ยนกันไป เพื่อทำงานให้แก่พระศาสนา
วันนี้ วัดปัญญานันทารามเกิดขึ้น ตามเจตนารมณ์ในการเผยแพร่ธรรมะ ในความอุปการะของพระแท้ผู้มุ่งมั่น ที่จะขจัดอวิชชาในจิตใจของผู้คน และสร้างสรรค์ประโยชน์สุขให้เกิดขึ้นแก่สังคม เป็นอนุสรณ์แห่งความทุ่มเทเสียสละ ของพระเดชพระคุณหลวงพ่อ และความกตัญญูของศิษยานุศิษย์ เป็นวัดที่พร้อมจะทำหน้าที่สืบอายุพระพุทธศาสนา ด้วยการนำหลักธรรมเผยแพร่ สร้างพระดี คนดี เพื่อความสงบเย็นของสังคม และพร้อมที่จะเป็นแบบอย่างของการดำเนินชีวิตอันประเสริฐ โดยไม่ผูกติดกับอกุศล เพื่อยืนยันในสัจธรรมอันเป็นมรดกแห่งองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าอย่างแท้จริง วัดปัญญานันทาราม อนุสรณ์แห่งมรดกธรรม